กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับผมผู้ใหม่นะครับ
อืม อืม
ผมอยากให้พระอาจารย์อธิบาย ธรรมของพระตถาคต ว่าด้วยเรื่อง สิ่งที่เป็นปฏิกูลมองสิ่งที่เป็นปฏิกูลเป็นของที่ไม่ปฏิกูลแล้วมองสิ่งที่เป็น
อืม
สิ่งไม่ปฏิกูลเป็นของปฏิกูลอะไรประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
ครับ
อุจจาระเป็นของปฏิกูลไหม
เป็นครับ
เป็น มองให้ไม่ปฏิกูลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มีวิธีมองไหมมองยังไงให้ไม่ปฏิกูล
เนี่ยต้องการทราบตรงนี้แหละครับ
ลองคิดก่อนสิ นะ อุจจาระ เหมือนดินไหม
เป็นธาตุใช่ไหมครับ
เป็นธาตุไหม
มองเป็นธาตุใช่ไหมครับ
มันธาตุดินไหมล่ะ
ครับ
ปล่อยทิ้งไว้นานๆแห้งไหม แห้งเสร็จแล้วมันก็เปื่อยผงแตกสลายเป็นดินไปไหม มันก็ธาตุดิน
อันนี้ก็พอเข้าใจง่ายอยู่หรอก
น้ำก็ระเหยไป
แต่ไอสิ่งที่มองสิ่งที่ปฏิกูลแล้วไม่ปฏิกูลเป็นของปฏิกูลอันเนี้ย ที่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อันนี้ปฏิกูลใช่ไหม
ครับผม
ให้ไม่ปฏิกูลน่ะ
ครับ
มองเป็นแล้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็เอาของอะไรอ่ะ ของไม่ปฏิกูล
ครับ
ของไม่ปฏิกูลคืออะไรตรงกันข้ามใช่ไหม
ครับ
ก่อนเป็นอุจจาระเป็นอะไรก่อน อาหาร อาหารเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆปฏิกูลหรือไม่ปฏิกูล
ครับ ของที่เสร็จใหม่ๆยังไม่ปฏิกูลครับ
ยังไม่ปฏิกูลก็คือไม่ปฏิกูลอ่ะใช่ไหม
ครับผม ครับ
มองให้เป็นปฏิกูลได้ไหมล่ะ
พออีกหน่อยก็เป็นอุจจาระแล้วครับ
หรือถ้ามองไม่ได้ก็ลองเคี้ยวๆแล้วก็คายออกมา
<laughs>
ใช่ไหม ให้เพื่อนเคี้ยวๆคายมาแล้วเรากล้ากินของเพื่อนไหม ใช่ไหม
แล้วเรา คืออันนี้เป็นมองเป็นธาตุอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่า มันเป็นสภาวะที่ทั่วๆไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรามองรูป มองรูปว่าสวยหรือไม่สวยจะมองให้เป็นปฏิกูลก็ต้องมองเป็นธาตุใช่ไหมครับ
อ้าวแล้วรูปมันคงที่ไหมล่ะ
ไม่คงที่ครับ
ก็ทำไมไม่มองให้มันไกลกว่านั้นนะ
ครับ
ใช่ไหม ซื้อรถมาใหม่ก็ต้องมองว่ารถพังแล้ว
ครับ
ใช่ป่ะรถมันไม่มีซ่อมเหรอมีไหม
มีครับ
มี มันชนได้ไหมล่ะ ได้มันก็พังได้อะเนาะ ได้ลูกมาก็มองลูกจะตายแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ได้ภรรยามาก็โอ้ภรรยาตายแล้วเนี่ย นะต้องทิ้งแล้วเนี่ย ใช่ไหม ก็มองล่วงหน้าเลยได้ยศมาก็เดี๋ยวยศก็ปลิวไปแล้ว มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเราก็มองให้มันเป็นปฏิกูลนะมองโทษมันนะ
ครับ เห็นอาทีนวะใช่ไหมครับ
ใช่เราไม่ยอมมองโทษมันนี่
ครับ
ทั้งที่โทษมันก็มีจริงมาก
มองแต่อัสสาทะอย่างเดียว
ใช่อาหารตั้งไว้ไม่นานเดี๋ยวก็บูดแล้ววันสองวันก็
ครับครับครับ
บูดแล้ว นะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
อันเนี้ย ถ้าใครมองได้เนี่ยมีกำลังของอริยะ นี่เป็นปาฏิหาริย์ ที่เป็นอริยะ แต่พวกอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้จิต คนจิตสัตว์จิตเทวดาได้ พระเจ้าบอกว่า ยังเป็นของปุถุชน พวกทำปาฏิหาริย์พวกนี้ก็ มองปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูลไม่เป็น มองไม่ปฏิกูลเป็นปฏิกูลมองไม่เป็น เทวดาก็ยังชอบ รูปเสียงกลิ่นรสที่เป็นรสอร่อย ใช่ไหม ก็มองไม่เป็นเนี่ย แต่คนมีกำลังของอริยะมองเป็น